ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้องสามนอยมัดรวม มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบสามอ่ามื้อนี้มีลาวพัฒนาเนาะค่ะ มีลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบสาม สิงหาเนาะค่ะ อ่า ตรงกับวันศุกร์เนาะค่ะมื้ออื่นกะเสาร์อาทิตย์ค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อ วันพุธเนาะค่ะลาวพัฒนาของเฮาเขาอยู่ที่ห้าเก้า อ่าส่วนของเซียนสารคามเขา สามเก้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะสามเก้า อ่าของชุดสิบหน่วยบนเข้าที่ห้าเก้าเนาะค่ะ ตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้องตามกันต่อว่าแนวทางสูตรใดจะเข้าแน่เนาะค่ะ <coughs> ค่ะตอนนี้ก็แอดขอเวลาจากหนึ่งถึงสองนาทีก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเพื่อว่า อ่า แปดนาทีเนาะค่ะต้องได้แปดนาทีขึ้น ตอนนี้ฟ้ากะ บึมบึมมาอยู่ค่ะจักสิฮอดบ่ฮอดพี่น้อง ค่ะ มัน บ่ตกหลายมือแล้วเนาะค่ะ จะว่านปุ๋ยเขาก็บ่ได้ว่านพี่น้องฟ้าฮ้องตึมตึมอยู่แต่ก็บ่ฮอดจักมือ มาแตะลมเนาะค่ะก็พอลิ่นๆแล้วก็ไปเลยเนาะ ค่ะเป็นจังไดเนาะค่ะเห็นเพิ่นบอกว่าอยู่ทางใดล่ะค่ะพี่น้องที่แรงๆ สุโขทัยบ่ค่ะดินจนว่าแห้งพี่น้องเนาะค่ะ อ่าทางบ้านเฮา กะเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ค่ะ กะจักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องภัยธรรมชาติเนาะค่ะภัยธรรมชาติ กะสู้ๆไปนำกันเด้อค่ะ มองท่วมกะท่วมเนาะพี่น้องบ่เกิดความพอดีเนาะค่ะ อ่าทำลายธรรมชาติกันหลายแล้วบัดนี้ธรรมชาติกลับมาเล่นงานคนบ้างเนาะค่ะ กะหนักหนาอยู่ฟังเบิ่งเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องเด้อค่ะหม่องใดก็ได้เนาะ ก็ขอให้ผ่านไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะเบิ่งงานของมื้อวานก่อนเนาะค่ะ มื้อวานนี้พี่น้องแอดว่างเลขติดบนรางอยู่ที่ศูนย์หกสองเนาะค่ะ น้อยแรกก็มา อ่าที่สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองกับสองเข่าที่ราง อ่ามารอบที่สองเนาะค่ะหนึ่งอ่าแปดหนึ่งเจ็ดสามแปดเนาะค่ะ ค่ะบ่มีศูนย์หกสองน้อยสามศูนย์สามสามสี่หนึ่ง กะมาเท่านั้นเนาะค่ะบ่มาหกมาศูนย์ศูนย์ไปหลักลอยบ่ บ่ได้เนาะค่ะ ของแอดว่างสองกับเจ็ดเนาะค่ะ สองกับเจ็ดเมื่อวาน เขาน้ำกันเลยที่น้อยแหลกค่ะพี่น้อง สองเจ็ด เจ็ดสองเนาะค่ะ อ่าเจ็ดมาน้อยแหลกสามรอบเนาะค่ะ ไปที่น้อยปกติแปดหนึ่งเจ็ด สามแปด แปดหนึ่งเจ็ดสามแปดแอดว่างเจ็ดหกกับเจ็ดแปดออกเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ เจ็ดมาหนึ่งสองสามสี่มาสี่รอบเมื่อวานเนาะค่ะ สี่รอบ ส่วนสองกับมารอบเดียวแต่สองเจ็ดเนาะค่ะ สองเจ็ด ค่ะพี่น้องแนวทางกะจังสี่ละเนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ไปเบิ่งที่ของน้องต้า ของน้องต้าเมื่อวานว่างศูนย์กับสี่เนาะค่ะ สี่มาอยู่แต่บ่มีหนึ่งเนาะ ค่ะ ศูนย์ไปลักลอยเนาะค่ะบ่นับดอกเนาะพี่น้อง ถ้าว่างสี่สามเนาะค่ะ มีแต่สามสาม ไปที่ของเซียนเนาะค่ะ ของเซียนวางแปดกับสามเนาะค่ะ เข่าตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะ แปดกับสาม เข้าตัวกลับสามแปดเนาะ ค่ะน้อยแรกสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง น้อยสองแปดหนึ่งเจ็ดสามแปด น้อยสามศูนย์สามสามสี่หนึ่งเนาะค่ะมีแต่สามสองเนาะ ค่ะ แนวทางกะ มีเข่ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ของเพิ่นเข่าเด่นมา สามมาสามเทียเพิ่นตัวพี่น้องนะคะ ที่เลขเบิ่นรอบวีพีเนาะ ศูนย์สามสามสี่หนึ่ง สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดสามแปดเนาะค่ะ ถ้าไปลักลอยพุ่นน้ำจะนับได้สี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเข้าตัวเน้นเลยแต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ กะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องกับสามน้อยเนาะ ของแอดกระเจาะได้อยู่ที่สองเจ็ดสำหรับของน้องตาบ่ได้เลยเมื่อวานเนาะ ค่ะ กะแนวทางกับมีเขามีรถเนาะค่ะพี่น้องกะให้พี่น้องใส่วิจารณญาณเอาเนาะค่ะ อ่าแอดกับบ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมือนี้เนาะค่ะ ของเซียนสารคาม วางที่สี่กับหนึ่งเนาะค่ะ สี่ศูนย์สี่หกหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสามตัวหางเดียวคือแปดสี่หนึ่งเนาะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะว่างให้แคปเนาะค่ะ ส่วนของน้องต้าวันนี้วางเด่นที่สามกับเจ็ดหรือว่าเจ็ดกับสามเนาะค่ะ เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเมื่อวานออกเมื่อแล้วเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งมื่อนี้สิมาอีกบ่พี่น้อง สามสี่สามสองสามหนึ่งสามตัวหางเดียวคือห้าเจ็ดสามเนาะค่ะ ห้าเจ็ดสาม ส่วนของแอดเนาะค่ะ วางเด่นที่ เลขติดบนล่างห้าหนึ่งเจ็ดสามรอบเด้อค่ะพี่น้องสามนอย วิ่งลูดหกกับศูนย์ จับคู่หกสามหกเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ดสามตัวหางเดียวคือหกศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ สิมาบ่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดจะว่างให้แคปเนาะค่ะ กับแนวทางวันนี้ที่สามรอบสามนอยเนาะค่ะ สิมาให้เห็นบ่มื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้อง แดดส่องเนาะค่ะ เอาให้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับสามเซียนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สามเซียนสามนอย แคปเอาค่ะพี่น้อง แนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ส่วนตัวของแอดนั่นเนาะค่ะ อ่า แอดมักสามพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะ มักสามมักแปด จนได้จับเนาะค่ะ มักสามกับแปด สิมาให้เห็นบ่ นะคะ ส่วนเลขติดบนเนาะแอดก็จะพยายาม อ่าจับ ให้น้อยคู่ที่สุดเนาะค่ะเลขติดบนสูตรที่เฮาตามประจำหลุดยาวๆเลยค่ะพี่น้อง อ่าอยู่ในเล่มกะบ่เดินให้ต่อเลยเนาะค่ะบ่เดินต่อให้ อ่าแอดก็แกะเทียบไว้หลายอยู่แต่มันบ่ได้เดินแบบนั้นเลยเนาะค่ะ บ่ได้เดินฮอดบักหลายๆงวดเพราะเฮาสิจับเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้น อ่า รอไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งหลายๆช่องใส่กันว่าแนวทางมันเป็นตาเดินต่อบ่นะคะ สำหรับอ่า เด่นบน หรือว่าสิบหน่วยล่างหรือว่าเลขติดล่างเนาะค่ะถ้าข้างล่างมันบ่มีหลักร้อย อ่ามันใช้คำว่าเด่นบ่ได้อย่างน้อยๆถ้าเราใช้คำว่าเด่น มันยังมีโอกาสหลุดไปอยู่หลักร้อย ยังจับทางได้เด้ค่ะพี่น้อง ถ้าคำว่าเด่นเนาะค่ะเฮาก็จับไปใส่หลายๆอาจารย์ว่าหลักหน่วยเพิ่นหลักหน่วยบนอ่าหลักหน่วยล่างเพิ่น จังซี่ นะคะ เด่นบนเด่นล่างเด่นล่างมันสิบหน่วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องซอยแอดกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะสาวมันเดินก็เดินเดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปตามกันต่อ สำหรับลาวพัฒนาพี่นะอ่าพี่น้องอาลินของกันแล้วค่ะ พี่น้องจับเลข เอฟ ซี เนาะค่ะกับเลขติดบนล่างของแอดเนาะค่ะวิ่นกันได้เด้อค่ะกะจับคู่กันได้ดูอยู่ค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ